มีการเผาขยะและทิ้งขยะอย่างบ้าคลั่งบนพื้นที่รกร้างท้ายหมู่บ้าน ส.ภาณุรังษี สถานที่เกิดเหตุ หมู่บ้าน ส.ภาณุรังษี อำเภอบางกรวย นนทบุรี การเผาและการทิ้งขยะเกิดขึ้นอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง ต่อเนื่องวันแล้ววันเล่ารวมเวลาประมาณ ห้า ปีเศษ ดำเนินการโดยรถซาเล้งของเก่า เผาและคัดแยกขยะบริเวณที่รกร้างดังกล่าว มันไม่ใช่บ่อขยะสาธารณะหรือโรงเผาขยะสาธารณะแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่เทศบาลบางกรวยชินชาและไม่แก้ไขปัญหาอะไรทั้งที่สำนักงานเทศบาลอยู่ห่างออกไปไม่ถึง สอง กิโลเมตร การเผาขยะเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติแทบทุกวัน ตลอดกลางวันกลางคืน ไม่มีการติดตามเจ้าของที่ดินรกร้างดังกล่าว ให้ล้อมรั้วกั้นแนวเขตเพื่อยุติการทิ้งขยะ ผลลัพธ์คือความทุกข์ยากลำบากของลูกบ้านภาณุรังษีที่ต้องทนสูดดมควันไฟจากการเผาขยะอย่างสม่ำเสมอทั้งกลางวันและกลางคืน เจ้าหน้าที่ตำรวจปัดการรับร้องเรียนและถามหาชื่อของผู้เผาขยะเพื่อดำเนินคดี โดยอ้างอย่างเดียวว่าหากไม่รู้ตัวคนเผาไม่สามารถดำเนินการได้ ทั้งๆที่ข้อเท็จจริงมีอยู่ว่ามีการเผาขยะอย่างต่อเนื่องทุกวัน มันเป็นความผิดซึ่งน่าจัดการได้ทันที เศษขยะที่นำมาทิ้งและเผามีทั้งขยะเปียก เศษพลาสติก วัสดุก่อสร้าง สายไฟ ขยะเหลือทิ้ง โรงงานอุตสาหกรรม เจ้าหน้าที่เทศบาลบางกรวยทำได้ห่วยแตกและเฮงซวย เสมอต้นเสมอปลาย รับเรื่องร้องทุกข์แบบขอไปที การร้องเรียนไม่ได้ทำเพียงหนึ่งครั้ง แต่ลูกบ้านได้ร้องเรียนเจ้าหน้าที่นับครั้งไม่ถ้วน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ทำงานแบบขอไปทีอีกเช่นกัน รู้อยู่ว่าการเผาขยะท้ายหมู่บ้านภาณุรังษี แต่ก็ปล่อยให้กองไฟลุกโชติช่วงได้ทุกวันโดยไม่ทำอะไร ทางออกของลูกบ้านคืออะไร ขายบ้านทิ้งอย่างนั้นเหรอ บ้านที่เก็บเงินซื้อทั้งชีวิต แต่เพราะการไม่บังคับใช้กฎหมายของเทศบาลบางกรวย ทำให้เราต้องย้ายบ้านหนีคนจรจัด หนีรถซาเล้งที่เผาขยะ ยุติธรรมมากใช่ไหม หมู่บ้านที่มีอากาศดีเพราะอยู่กลางสวนของอำเภอบางกรวย ปัจจุบันกลายเป็นหมู่บ้านกระจอก ที่เจ้าหน้าที่ราชการแก้ปัญหาแค่รถซาเล้งเผาขยะ ทิ้งขยะไม่ได้ พรบสาธารณสุขห้ามการเผาขยะ สร้างความเดือดร้อนรังควาน แต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่เคยทำงาน มันเกิดอะไรขึ้นกับกฎหมายไทย สองมาตรฐานหรือไม่มีมาตรฐาน สุสานขยะท้ายหมู่บ้านส.ภาณุรังษีจะลงท้ายยังไง ลูกบ้านส.ภาณุรังษีกำลังรอคอยคำตอบ เรียบเรียงเสียงภาษาไทยโดย พันธมิตร